โอ้โหพี่น้องวันนี้กินข้าวแปลกๆนะอาหารทางเหนือวันนี้ เป็นไส้อั่ว มีน้ำพริกหนุ่มเนี่ย มีแคบหมูด้วย มีไข่ด้วยอันนี้50 บาท แม่ค้าบอกไปเหนือมาก็เลยจัดมา ลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่าพอแยกข้าวออกมาก็จะเป็นแบบนี้มีข้าวด้วย เนี่ยมี ไส้อั่วถือว่าได้เยอะเลยนะเนี่ยไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านี่ฮะตั้งหลายชิ้นเลย เนี่ย แล้วจะมี แคบหมูอยู่4ชิ้นแล้วก็จะมี เป็นพริกหนุ่ม แล้วก็จะมีไข่เจียวกับ ชะอมนะ เดี๋ยวลองมากินกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ กินกับข้าวแบบนี้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวมาลอง ชิมดูว่า ไส้อั่วนะเขาบอกจากร้านดังด้วยที่เชียงใหม่ อร่อยอร่อยอร่อยมาก แล้วจะมี แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม กรอบอร่อย ก็ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มากินแบบ แปลกๆแบบทางเหนือบ้างนะ ก็เป็นไส้อั่วแล้วก็มี แคบหมูนะน้ำพริกหนุ่ม แล้วยังมี ไข่ ชะอมอีกก็อร่อยฮะนะ50 บาทเอง ถือว่า ถูกมากๆเลย ยอด สำหรับคลิปนี้ก็พามาชิมกันนะแบบนี้ ถือว่าอร่อยน่ากินคุ้มค่า50 บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ